เดี๋ยวขอฟังก่อนเดี๋ยวขอฟังก่อน
เสียงปรบมือให้น้องๆหน่อยครับ
คริสต์มาสเป็นเวลา Very next day you gave it away. This year to save me from tears, I gave it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year to save me from tears, I gave it to someone special.
พบเจอ คงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้วจึงมาแทนด้วยดวงตาคู่นั้นของเธอ ปฏิทินฉันนี้มีไว้เพื่อนับวัน นาฬิกามีไว้เฝ้าคอยนับนาที ของชีวิตฉันนับต่อจากนี้ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้นอนด้วยดาวข้างเธออีกหมื่นวันเล่นไปจนเพื่อเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ เพียงร้อยเป็นพันบทเพลงลองใช้ให้เธอได้ ยังมีหลายทริปที่เรานั้นยังต้องไปเที่ยวด้วยกัน แต่ยังอีกเรื่องที่ยังสำคัญรู้เราได้สักวันจะเกิดมาด้วยพันธสัญญาความรักของเรา และมีดาวหางดวงหนึ่งที่ยังโคจรในอวกาศ ในช่วงชีวิตจะมีหนึ่งครั้งที่มองเห็นได้ด้วยตา ดาวที่ฉันยังไม่เคยเห็นมาก่อนคอยถึงวันนั้นได้มีเธอรอดูมันด้วยกันกับฉัน ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่นั่งดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไปจูบให้เธอสักล้านครั้งอยู่กับฉันไปนานๆและเธอ ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากเป็นคนที่ได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้ดูดาวข้างเธออีกหนึ่งวันและไปจูบให้เธอสักล้านครั้งอยู่กับฉันไปนานๆขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาแล้วได้พบเธอจนวันสุดท้ายอยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและไปจูบให้เธอสักล้านครั้งฉันไปนานๆและเธอ
สักอย่างเลย Oh, I miss you, you, you. All I gotta do, do, do. Oh, I miss you, oh, oh, no. ถึงเวลาต้องนอน แต่หัวใจไม่ไหว สมองมันก็ต้องนอนสับสนหา ไหล จะคมตา แต่ฉันคงไม่อาจเธอไม่อาจจะหลีกหนี เธอพันเธออยู่ทุกวินาทีทุกวินาทีจะหนีให้ไกลห่างแต่ใจในฝันไม่สักอย่างเลย Oh, I miss you, you, you. Oh, I gonna do, do, do. Oh, I miss you, oh, oh. Oh, I miss you, no, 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 no.
โอ้โหขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม
ท่ามกลางหมู่มวลดอกไม้มากมายงามสักเพียงใด ก็แพ้เธอ ที่ใครที่ผ่านเข้ามาพบเจอคงต้องเคลิ้มไป ใจละมากับเธอน่ารักมากขึ้นทุกที อยากชอบเธอให้น้อยกว่านี้ หยุดน่ารักได้ไหมคนดี You too lovely เธอชอบไหมไม่รู้แต่ฉันชอบเธออยู่ Oh my daisy crazy just for you เธอยิ่งดูยิ่งสดใส อยากใกล้เธอให้มากกว่านี้ เธอชอบไหมไม่รู้แต่ฉันชอบเธออยู่ Oh my daisy crazy just for you เธอน่ารักกว่าดอกไม้ หยุดลองเธอคงไม่ได้ ปาปา ปา ปาดาดาดา ปาดาดาปาปา ดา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  ก็เธอน่ารักมากขึ้นทุกที อยากชอบเธอให้น้อยกว่านี้ หยุดน่ารักได้ไหมคนดี You too lovely เธอชอบไหมไม่รู้แต่ฉันชอบเธออยู่ Oh my daisy crazy just for you เธอยิ่งดูยิ่งสดใส อยากใกล้เธอให้มากกว่านี้ เธอชอบไหมไม่รู้แต่ฉันชอบเธออยู่ Oh my daisy crazy just for you
เธอน่ารักกับดอกเธอให้น้อยกว่านี้ น่ารักได้มีคนดีอยู่ too lovely เธอชอบไหมไม่รู้แต่ฉันชอบเธออยู่ Oh my daisy crazy just for you เธอยิ่งดูยิ่งสดใส อยากใกล้เธอให้มากกว่านี้ เธอชอบไหมไม่รู้แต่ฉันชอบเธออยู่ Oh my daisy crazy just for you เธอน่ารักกับดอกไม้หยุดหลงเธอคงไม่ได้
ขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยครับ
ครับผม My Daisy นะครับ
โอเค เสร็จแล้วก็ค่อยๆทยอยลงมานะลูก
ถูกใจ ถูกใจแว่นตาลิตเติ้ลมากเลย แหม
คือแบบใส่แว่นแล้วปุ๊บแอ๊กแอ๊กใหญ่เลย